สวัสดีครับผมฮะอยู่ผมเอ็นหรือวันที่เองนะครับผมฮะกลับมาอีกครั้งกับ live stream Cobblemon นะครับผมฮะภายในวันนี้มา live stream กันช้านิดนึงแต่ว่าผมพูดเลยว่า ผมแค่มา live stream ช้าเฉยฮะจริงๆคือตื่นสาย <laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับที่จริงก็อยากจะ live แต่บ่ายแล้วแบบตื่นมาคือแบบ เฉยแม่ง 6 โมงเย็น <laughs> เลยก็มา live ช้าฮะเอาจริงที่จริงอยากจะ live นานแล้วนะแล้วก็อีกอย่างนึงคือผมอะยังไม่กินข้าวเว้ยแล้วผมก็ไม่กินข้าวก่อนคือตอนนี้แบบผมพูดเลยว่าถ้าเกิดอยู่ดี ผมเงียบไปเนี่ยก็ด้วยเลยครับผมกินเผ็ดนะกินเผ็ดไม่ได้แต่ก็ยังกินเผ็ดนะ นะครับผมฮะโอเคนะฮะเดี๋ยว ตอนนี้เนี่ยเรานั้นมี donate ขึ้นจอใหม่ที่จริงก็ไม่ใหม่หรอกมันก็นานแล้วนะฮะจริงก็สามารถ donate ขึ้นจอกันได้นะครับฮะก็ถือว่าจะได้ test ระบบ donate ไปด้วยที่จริงอ่ะก็คือมี donate นานแล้วแต่ว่าผมไม่เคยเอามาแปะในแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเปิดแชทก่อนผมจะได้อ่านคอมเมนต์ได้นะเผื่อมี คนคอมเมนต์มานี่นะครับผมนะ จะได้อ่านคอมเมนต์ได้แบบชิวๆวันนี้ เรานั้นก็จะเน้นไปที่การทำบ้านทำอะไรพวกนี้เป็นหลักนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำบ้านนานแล้ว จริง ตอนนั้นจะได้ทำบ้านกันสักทีหนึ่งคืออยากมีบ้านกับเขาแล้วอ่ะผมไม่ได้เปลี่ยนปกละเดี๋ยวผมไม่ได้เปลี่ยนปก live เดี๋ยว เปลี่ยนปก live แป๊บ <laughs> ผมไม่ได้เปลี่ยนปก live งั้นนะฮะเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนปก live แป๊บนึงนะ ลืมเปลี่ยนปก live ซะงั้น โอ้โห อ่ะ โอเคครับผมฮะ น่าจะเปลี่ยนปก live แล้วนะตอนนี้ ใช่ เปลี่ยนปก live แล้วนะครับผมฮะ ตามตาม ตามตาม ตาม ตามตาม ตามตาม ตาม โอเคนะครับผมฮะ เราเข้าสู่ Cobblemon กันเลยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเพลงเลยสักนึงนะ ขอแป๊บนึงนะ เปลี่ยนเพลงเป็น อีกเวอร์ชันหนึ่งก่อน จะได้สบายหูขึ้นนะฮะ มันจะได้ไม่มีเสียงไฟเนาะ สบายหูขึ้นนิดนึง อ่ะโอเคนะครับผมฮะ มาเข้าสู่ Cobblemon กันนั่นเองนะฮะ ซึ่ง ภายในวันนี้เนี่ยผมน่าจะไปสู้กับ gym leader ด้วยท่านผู้ชมเห็นทีมด้านซ้ายผมป่ะผมได้จัดมาแล้วนะฮะเรียงออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่าผมนั้นจะ เอาใครขึ้นมาก่อนนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือผมหาไอ ตัวที่ผมนั้นจะปลด level cap ด้วยไม่ได้ ผมหวังว่า live stream นี้จะไม่กระตุกเลยนะ เพราะว่าผมนั้นเนี่ยไปปรับอะไรมาก็เยอะอยู่เหมือนกันก็เรียกว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็น่าจะทำไปเยอะได้แหละ นะฮะโอเคเดี๋ยวเรานั้นจะหานี่ก่อนแล้วกัน ไอ อยู่ในกล่องนี่แหละฮะไหนเอ่ย อันนี้แบสนะฮะไม่ใช่อันนี้ป่ะโปเกเด็ก ไม่ใช่โปเกเด็กดิ โปเกเด็กผมไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ดิผมแบบไม่ใช่โปเกเด็กบ่อยขนาดนั้นนะฮะจริงเรา คือมันจะมีของอย่างนี้ผมมัน มีแต่ว่าผมนั้นไม่รู้ว่ามันหาจากไหนไม่ดิมันผมเก็บไว้ไหนต้องพูดงี้แล้วผมก็ยังไม่ได้จัดกล่องด้วยเดี๋ยวจัดกล่องสักครู่หนึ่งนะเอากล่องเต็มหรอ ใส่นี้ไปก่อนแล้วกันฮะ อันนี้มี ถั่วเหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน เก็บไปก่อน ผมมีกระเป๋านี่อยู่เดี๋ยวผมขอดูในกระเป๋าผมก่อนนะฮะมีป่ะไม่มี เอ๊ะ เอ๊ะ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  มันหายไปไหน มันหายไปไหนกันน่ะ มันหายไปไหนมันหายไปไหน อย่าบอกนะตอนผมตายแล้วของตกแล้วผมไม่ได้เก็บมาด้วยนะ ไม่ใช่สมุดนี้ฮะอ๋อนี่เจอแล้ว trainer card นะฮะ เอาล่ะ trainer card เนาะเพราะฉะนั้น เรานั้นต้อง Leader เราจะปลดจาก level cap เป็นอันนี้นะฮะ Type Leader เราต้องไปหา Leader เพิ่มขึ้น เพื่อเรานั้นจะปลด level cap ของเรา โปเกมอนของเรานั้นจะได้แข็งแกร่งสักทีฮะเอาจริง แต่ว่าผมหา leader ไม่เจอแถวนี้มี leader หรือเปล่าครับ leader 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 เหมือนไม่เห็น leader นะ leader น่าจะอยู่ในเมือง แต่ว่า leader ไม่เกิดสักงั้น เอ๋เอาอีกแล้วนะฮะ leader แม่งไม่เกิดอีกแล้ว โอ้โห เอาไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวระหว่างรอ leader เกิด ผมนั้นไปทำการเคลียร์พื้นที่กัน เพราะว่าภายในวันนี้เนี่ย เรานั้นจะทำฟาร์มกับหาแร่เป็นหลักนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อย ก็จะมีอะไรคุยกันเยอะแยะนะฮะ แต่ว่ามีคนคอมเมนต์ไม่อีกเรื่องนะฮะ ถ้ามีคนคอมเมนต์ผมก็จะพยายามตอบให้แล้วกันนะจริง โอเค ได้เวลาขุดดินนะ ยังดู ping ping นิดนึงนะจริงตอนผม test อ่ะมันไม่ ping นะ แต่ว่าพอ live แล้วมัน ping เดี๋ยวขออนุญาตออกอะไรที่มันทำให้หาย ping ก่อนนะ โอเค น่าจะหายแล้วมั้ง โอเคนะครับผม น่าจะหาย ping แล้ว น่าจะหาย ping นิดนึงอะนะ ไม่ ping มากเท่ากับ live stream ก่อน ซึ่งผมบอกเลยว่าผมนั้นไปปรับอะไรมาเยอะมากจนผมคิดว่า อัตราการ ping น่าจะน้อยลงไปค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ จริงโอเค โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เรามาเคลียร์หน้าดินรอ leader ก่อนนิดนึงนะฮะ แต่ปัญหาเลยคือเคลียร์หน้าดินแล้วแบบดิน warp เนี่ย fast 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 frenzy กราฟิกปรับเป็น fast เฉยๆแล้วกัน แล้วก็อันนี้ปรับเป็น 11 นี่ปรับสูงสุดไปเลยฮะ แล้วก็การมองเห็นแยกปรับลงมาเหลือ 12 ก็ 12 นะนี่หว่า โอเค คือผมว่าผมไปปรับอะไรมาเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังแก้ปัญหาเรื่องการอันนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ แต่ว่าผมมั่นใจว่าน่าจะดีขึ้น นะครับผมนะ เปลี่ยนทั่วให้อัตโนมัติเลยฮะ โอเค เดี๋ยว ตอนนี้ไม่อยู่ช่องกัน ชิป โอเค อ๋อ มันมีโอกาสขุดได้นี้ได้เหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มันน่าจะเอาไว้ทำอาหารเกี่ยวกับคอปเปอร์มอนนะฮะ จริง ผมไปลง mod มาเพิ่มนิดนึงนะ ก็ อย่างอันนี้นะฮะ เห็นท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันตัวเล็กลงเนาะ อย่างไอ้พวกเนี้ยก็จะตัวแบบเล็กลงบ้างนะฮะ ก็คือผมไปลง mod ขนาดของไซส์ของพวกคอปเปอร์มอนมาหรือพวกโปเกมอนมานั่นเองนะฮะ ก็ ตัวมันก็จะเล็กเล็กลงนิดนึงนะฮะ จริง โอ้ย ตรงนี้มีไก่ไฟด้วยฮะ เป็นราชาโมนะฮะ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยจับแล้วกันนะ เฮ้ยหรือว่า ผมว่าเวลมันน่าจะเกิน15จริง เราไม่จับตอนนี้แล้วกันนะเราไม่รีบอยู่แล้วนะเรื่องการจับโดเรมอนเพราะว่าเราเนี่ยมีโดเรมอนที่เรานั้นจะเล่นเป็นหลักด้วยกัน3ตัวนะฮะแต่ส่วนอีกตัวหนึ่งนี่คืออยู่ในทีม ต้องรอ level cap ขึ้นนิดนึงแต่มันมีเนี่ยฮิบันนี่นะฮะผมว่าผมจับฮิบันนี่ไปดีกว่า ฮิบันนี่นี่ เก่งอยู่ปะวะจำไม่ได้ แต่ผมไม่เคยเล่นภาคของฮิซุยอ่ะฮิบันนี่ฮัลโหลเวลเท่าไหร่เอ่ยเวล13ผมมีบอลอยู่นะ บอล มีบอลอะไรบ้างเอ่ยมี Ultra Ball ผมว่าผมใช้ Ultra Ball บอลเดียวพอวะเอามาหมดเลยแล้วกัน ชึบ แล้วก็ เอาลาฟไป กดไม่โดน ไม่ โอเค Battle นะฮะ ใช้ท่าหลับไปก่อนเลยไป ติดหลับฮะสวยงามแล้วก็ปาบอลลองดู ชึบ 2 3ไม่ติดว่ะต้องตีก่อนฮะ ผมจะไม่ฝืนเลยแล้วกันนะผมจะตีก่อน เป็น Confusion ฮะ ตัวลด stat เฉยลดไลท์แท็กฮะ ตี เจ็บปะวะเอ้ยไม่เจ็บมากผมว่าผมตีได้อีกรอบแล้วก็กดหลับได้อีกหนึ่งรอบ วิแต่อย่าลืมนะว่าตัวละครเราบางมากนะ ตัวละครเราบางแบบบางจัดตอนนี้ ใช้ท่าหลับไป ติดหลับฮะสวยงามแล้วก็ทำการใช้ Ultra Ball 1ร้อยครับผมฮะได้มาแล้ว อาจจะได้ใช้แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่าไม่ใช่ลูกรักของผมขนาดนั้นนะสำหรับฮิมันนี่แต่ใครอยากจะเห็นให้มันวิวัฒนาการผมก็ทำให้ได้นะจริง ระหว่างนี้เราเคลียร์หน้าดินต่อดีกว่าฮะจริง คือปัญหาเลยคือผมอะ ไม่เห็น leader เกิดตอนเนี้ย ผมคิดว่า leader น่าจะเกิดภายในเมืองมั้งนะฮะ ระหว่างนี้เราก็นี่ไปก่อนแล้วกันฮะใช่ครับผมยังไม่ได้ทำนี้เลยนี่หว่าไอ ที่ฮิวนะฮะแต่ผมคิดว่าผมนั้นอยากจะย้ายโปเกมอนเซ็นเตอร์มาแถวๆนี้อยู่นะจริง เดี๋ยวขึ้นมาได้ไงเนี่ย ว่ะผมไม่ได้สังเกตเลยขึ้นมาได้ไงเนี่ยโอ้โห ขึ้นมาจากไหนก่อน โอเคไลฟ์ไม่ค่อยดีเลยนะถ้าไลฟ์ไม่ค่อยดีเลยผมก็ยังพอทนไหว จริง ผมแค่เห็นมอนเดินเป็นปกติผมนั้นก็ดีใจแล้วฮะจริง ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าใต้บ้านผมเนี่ย มีอะไรให้ทำมากกว่านี้ไหม แต่มัน drop อันนี้เยอะจังอะ แป๊บนึงนะ อันนี้ก็เป็นหญ้าของ Minecraft นะ แต่ว่ามัน drop มาเป็นอันนี้เป็นหลักเลยอะเป็น seed ของ Cobblemon อะคือผมอยากจะปลูกข้าวเป็นหลักนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าผมจะปลูกอะไรเป็นหลัก คือตอนนี้ผมกำลังเคลียร์พื้นที่ทำเป็นที่เกษตรกรรมเป็นหลักเลยนะตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็น เรียกว่าอะไรนะฟาร์ม sugar cane แต่ว่าผมอยากจะได้ใหญ่ๆอยู่ เพราะว่าผมนั้น ยังคงต้องหวังพึ่ง NPC อยู่นะ ไม่ใช่หรอก เหมือน live stream จะค้าง ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมจริง ถ้า live stream ค้างก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค ผมปิดไปเยอะแล้วนะฮะ เอาจะมืด กลับมาทีจะมืดซะแล้ว อ่ะ นอนก่อน ทำไม live stream หมุนรัวๆเลยวะ เกิดอะไรขึ้น live stream ผมเป็นอะไรหรือเปล่า เอ๊ะ งงเลยผม แต่แป๊บนึงนะ live stream มันหมุนอะ อ่ะ ผมไม่รู้ว่าหายยังนะ ไปอันนี้ปรับนี้มานิดนึง น่าจะหายหมุนแล้วมั้ง ก็ยังหมุนอยู่นะ ทำไมมันหมุนวะ ทำไม live stream ผมหมุนกันเอ่ย ขอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอมาขึ้น